ถ้าเป็นรัฐบาลในสังคมจะตายเรื่องแค่นี้ก็เรียกว่าต้องเจรจาแล้วนะ แต่ว่าพอเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาก็มีความถึกความทนต่อให้รอบนี้ไม่สำเร็จนะ เด็กพวกนี้จะโต ไปอยู่ในเขาจะอยู่ในสถาบันศึกษาอีกหลายปีการเคลื่อนรอบนี้เป็นการเคลื่อนยาว10ปีเจนนี้10ปี แน่นอน แน่นอนเลยผมเห็น10ปี นั้นมันปิดประตูแพ้ในเวลาสั้นๆนะถึงแม้โอเคยังไม่ไปสู่ความสำเร็จนะแต่ว่า คลื่นลูกนี้ยาวมากเลย ยาวเหยียดเลย อย่างน้อยผมเห็นว่ามันเป็นรูปแบบที่ประหลาดตรงที่ว่ามันไม่มีศูนย์กลาง คือว่ามันผุดขึ้นมาเองในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่อะไรเงี้ย มันมีการกระจายอำนาจเนี่ยค่อนข้างสูงมากแล้วมันเกิดความอิสระขึ้นอยู่กับ เขาเรียกอะไรเงื่อนไขหรือความถนัดของแต่ละกลุ่มก็สามารถจัดไอ้สิ่งนั้นได้เอง นะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับ การทำงานเคลื่อนไหวทางการเมืองในอดีตที่มันจะต้องนึกถึงอะไรใหญ่ๆแล้วก็มีศูนย์กลางใช่ไหมครับ มีรูปแบบที่ค่อนข้างเป็นแบบแผนอะแต่ว่ารอบนี้เราจะเห็นความยืดหยุ่นที่สูงมากนั้นคุณูปการของมันก็คือมันทำให้ มันเกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับเกิดการจัดการประเภทแบบจัดการตัวเองอะไรเงี้ย self-organize อะไรเงี้ยมันแล้วมันเกิดคนใหม่ๆเราเห็นเรานึกถึงคนที่ปราศัยบนเวทีสิในแต่ละเวทีอ่ะมันเกิดดาวดวงใหม่ๆอ่ะเต็มไปหมดเลยเยอะมากนะเยอะแบบ ไม่รู้จำกันไม่หวาดไม่ไหว นะครับมีมาจากทั้งภูธรจากจังหวัดมีระดับนักศึกษามีระดับนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นไปไม่ได้เลยไม่มี เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าความเป็นไปได้นั้นเนี่ยความ มันรอสิ่งที่เรียกว่าอำนาจต่อรองเมื่ออำนาจต่อรองถึงจุดหนึ่งแล้วอะนะครับก็หมายความว่ารัฐบาลบีบคั้นให้รัฐบาลต้องเจรจาแล้วก็ปฏิบัติอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันยังนะคือหมายรัฐบาลยังไม่ตอบสนองต่อสิ่งนี้เพราะว่าปริมาณมันยังมาไม่ถึงแรงกดดันมันมีไม่เพียงพอยังไม่เพียงพอ แต่ไม่ใช่ว่ารัฐบาลมองไม่เห็นนะ รัฐบาลมองเห็นอนาคตแล้วว่าจะมีพลังที่มันจะเติบโตขยายไปเรื่อยๆวันหนึ่งรัฐบาลก็จะต้องเจรจาหรือหาทางออกเกี่ยวกับกรณี เอาจริงๆถ้าเป็นรัฐบาลในสังคมจะตายเรื่องแค่นี้ก็เรียกว่าต้องเจรจาแล้วนะ แต่ว่าพอเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาก็มีความ ถึกความทน นะครับในการที่จะไม่ตอบสนองต่อข้อเรียกร้องเหล่านี้ นะครับถามว่าจะต้องขนาดไหนถึงรัฐบาลประยุทธ์ถึงจะลงมาตอบสนองนะคือต้องหมดความชอบธรรมในระดับที่สูงมาก ผมคิดว่ามันเริ่มจากการที่เด็กรู้สึกว่าวัฒนธรรมที่เขาระบบและวัฒนธรรมที่เขาอยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยมันไม่มีความ เป็นธรรมอะฮะมันมีความกดอยู่สูงยกตัวอย่างที่ก่อนหน้านี้มันก็มีประเด็นเรื่องทรงผมใช่ไหมที่เด็กมันเขาเคลื่อนไหวแล้วก็ปรากฏว่า ก็ไม่มีการตอบสนองอะไรเงี้ยผมคิดว่าเรื่องทรงผมเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่จริงๆเกือบทุกเรื่องนะอย่างเช่นที่เราเห็นได้ยินเรื่องเด็กที่พูดเรื่องไอ้หลักสูตรการศึกษาหรือวิธีการเรียนการสอนอะไรเงี้ยอยู่ในระบบอะไรเงี้ย พวกนี้ใช่หมดเลยเขารู้สึกว่าระบบในโรงเรียนนั้นเนี่ยมันกดทับแล้วเวลาเขา ตั้งคำถามต่อผู้ใหญ่อะต่อครูต่อผู้ใหญ่ในระบบการศึกษา ไม่มีคำตอบว่าทำไมทรงผมมันถึงมีผล ต่อการเรียนได้มันความเป็นเหตุเป็นผลนั้นไม่มี ดังนั้นเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามต่อว่าไอ้สิ่งแล้วไอ้ความไม่เป็นเหตุผลในโรงเรียนมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ มันเขาก็พบว่าไอ้ความไม่เป็นเหตุเป็นผลนั้นมันเกิดจากการที่สังคมอ่ะ มันเป็นระบบมันเป็นวัฒนธรรมเชิงอำนาจของสังคมซึ่งไปผลิตไอ้สิ่งนี้ ในโรงเรียนอีกที เขาสามารถไปแกะ ความเป็นมาทั้งหมดโครงสร้างเห็นโครงสร้างมาเลยอะ ว่าที่มันผลิตและสนับสนุนทำให้ความไม่เป็นเหตุเป็นผลมันอยู่ได้ด้วยเหตุผลอะไรแล้วเขาก็ไปเห็นว่าโอเคถ้าอย่างนั้นในโครงสร้างใหญ่ของสังคมที่เป็นสังคมแบบอำนาจนิยมนั้นเนี่ยมันผลิต ความไม่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ย อะไรได้อีก ที่ไม่เกี่ยวกับการศึกษามันก็ผมจะไม่หมดเลย พบว่าเป็นไปหมดเลยมันก็เกิดการคุยเกิดการอภิปรายอะไรมันก็เกิดการลุกลาม คุณสังเกตสิว่าผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเด็กผู้หญิงมากกว่าเด็กผู้ชายเพราะอะไรเพราะเด็กผู้หญิงเนี่ย ในโรงเรียนเนี่ยถูกกดหนักยิ่งกว่าเด็กผู้ชาย หนักกว่าเยอะ ยุ่งกับเขาไปหมดทรงผมไม่ใช่แค่ทรงผมนะการเสื้อกระโปรงถุงเท้า ทุกอย่าง โบที่เขาใส่หรือการอะไรทุกอย่างอ่ะ มันปิดกั้นหมดอ่ะ ดังนั้นเนี่ยผู้หญิงจึงรู้สึก กับเรื่องนี้มากกว่าเด็กผู้ชายแต่จริงๆเด็กผู้ชายหนักนะแต่ว่าประเด็นนี้มันยังไม่ถูกชี้มากนักซึ่งผมคิดว่าสักพักหนึ่งหากเด็กผู้ชายเนี่ยเก็ตประเด็นนี้เขาจะออกมา ก็คือประเด็นว่าได้เรื่องว่าทำไมผู้ชายถึงต้องมีถูกเมื่ออายุ20 ปีต้องถูกบังคับ เกณฑ์ทหารอะไรแล้วพอคุณไปเรียนรด.มันก็จะขัดแย้งมากเลย หรือการใช้เวลาของเด็กๆเนี่ยคุณเอาเวลาเรียนรด.ไปทำอย่างอื่นไม่ดีเหรอ ไปเรียนหนังสืออย่างอื่นเหรอหรือแม้ที่มีจดหมายออกมาว่าขอนักเรียน100 คนไปร้องเพลงให้กำลังใจ พลเอกประยุทธ์ที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมเด็กมันถูกเกณฑ์ไปร้องเพลงให้พลเอกประยุทธ์วะอะไรเงี้ย ทำไมเวลาเรียนไปถูกใช้อย่างนั้นอะไรเงี้ยทั้งที่ไอ้สิ่งที่อยู่ในโรงเรียนก็ ประสิทธิภาพของมันก็ต่ำมากแล้ว สอนเรื่องอะไรมันบางทีมันไม่ได้ใช้ไม่มีเหตุมีผลนะเราก็ไม่สอดคล้องกับยุคสมัยเหมือนเด็กม.6 ที่เชียงใหม่ที่เขาอภิปรายเรื่องกรณีเรื่องหลักสูตรที่เขาอยากสิ่งที่อยากจะเรียนรู้แต่ว่าไอ้หลักสูตรมันไม่สอนนะจนต้องเด็กมันต้องไปเรียนสายศิลป์นะเพื่อจะมีเวลาว่างไปเรียนไป coding ของตัวเองไปโค้ดไปเขียนเกมไปออกทำกราฟิกแอนิเมชันทำ อะไรของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่สามารถ มันไม่มีระบบศึกษามันไม่สอนสิ่งเหล่านี้มันไม่ยืดหยุ่นพอ มันไม่ทันโลกอ่ะมันเหมือนเรียนอะไรที่มันล้าหลังมากๆเลยพอเขาจบมาเสร็จก็ไม่รู้ทำการผลิตยังไงอ่ะ เด็กมันพอรู้แล้วว่าโลกมันไปยังไงอ่ะแต่ครูไม่สนใจอ่ะครูต้องการแค่มาทำงานแล้วก็มีเอาวิชานี้มาสอนอย่างนี้อ่ะ แล้วคุณต้องเรียนไปอะไรเงี้ยแล้วครูก็ไม่ทันโลกนะ ไม่ครูนี้ไม่ทันโลกแล้วตอนนี้ยิ่งห่างมากเลย เป็นไปได้ที่จะแก้รัฐธรรมนูญผมว่าเป็นไปได้ถ้า พลังต่อรองภายนอกสูงพอ ต้องสูงมากนะ มันไม่ใช่แค่ ต้องการเสียงเพียงกึ่งหนึ่งแค่ในสภาแต่ว่ามันเรียกว่าต้องปิดประตูให้กับ รัฐบาล ว่าคุณไม่ทำไม่ได้ มีค่าใช้จ่ายของการไม่ทำสูงกว่ามาก แต่ว่าณเวลาเนี้ย ไอ้แรงกดดันนั้นน่ะยังไม่ถึง หน้าตักที่เด็กๆออกมาเนี่ยไม่ถึง จะต้องรวบรวม ฉันทามติของสังคมอ่ะซึ่งใหญ่กว่านี้มากนะครับใหญ่กว่านี้มากๆผมคิดว่ามันต้องขนาดเป็นล้านคน มันต้องแบบไปไม่ได้เลยอ่ะมันสูญเสียความชอบธรรมแบบไปไม่ได้เลย จนใครไม่อยากกอดรัฐบาลแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ยกระดับเลย คือม็อบมันไม่มีจังหวะแบบเขาไม่ลดไม่คงระดับหรอกธรรมชาติของม็อบมันคงระดับไม่ได้ ธรรมชาติของม็อบมันเป็นการยกระดับ ถ้าคุณคงระดับก็แปลว่าเดี๋ยวคุณจะถดถอยแล้ว มันจะเป็น curve สูงสุดแล้วก็ถดถอย แต่ว่าถ้ามันยังยกระดับได้ก็แสดงว่ามันมีพลัง แล้วการที่มันยกระดับขึ้นทุกครั้งมันทำให้ เกิดการ ประเมินว่าขนาด ปลายทางของมันขนาดมันใหญ่ขนาดไหนอะ ใช่ไหมถ้ามันใหญ่แบบ ใหญ่มากๆเนี่ยเด็กไม่เข้าโรงเรียนเลยที่เรื่องใหญ่นะ มันเป็นการสไตล์อีกแบบหนึ่งนะแต่มันมีหลายปัจจัยมันมีพวกคนชั้นกลางที่จะต้องเข้าร่วมด้วย กรรมกรต้องร่วม ชนบทต้องร่วม พรรคการเมืองฝ่ายค้านต้องร่วม ข้าราชการต้องร่วม นี่ข้าราชการยังไม่กล้าไม่ใครกล้าออกมาข้าราชการไม่ใครออกเลย นี่มีแต่ทัพเด็กนำเลยตอนนี้แบบทัพนำอะทัพหน้าก็คือทัพเด็กอะ ใช่ไม่ใช่ผมคิดว่ามันมีประเด็นซับซ้อนอาจจะเป็นหนึ่งก็เป็นประเด็นส่วนตัว อาจจะรู้สึกว่าไม่สะดวกใจที่จะเข้าร่วมในขณะที่ขบวนมีเสื้อแดงอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่โอเคเสื้อแดงไม่เราไม่ได้เป็นแกนนำอ่ะเราเป็นแนวร่วมของนักศึกษาอีกทีหนึ่งอ่ะถ้าดังนั้นน่ะผมคิดว่าพวกกปสที่ยังติดใจพวกเสื้อแดงอยู่คนที่ยังติดใจเสื้อแดงอยู่ผมคิดว่าถ้าคุณเข้าใจว่าทัพหน้าเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะมาช่วยกันหนุนเด็กนะ ยกเว้นว่าบางคนที่เขารู้สึกว่ามัน ที่ยังมาไม่ได้คือความคิดต่างเลยก็เรื่องหนึ่งนะแต่ว่าผมคิดว่า จะเรียกว่าอะไรดี ผมเรียกว่าพวกซ้ายในเสื้อเหลืองอ่ะ พวกนี้ควรจะมาได้ก่อนพวกขวาในเหลืองคงไม่มาแต่ว่าพวกซ้ายในเหลืองนี่น่าจะมาหรือพวกที่เป็นมวลชนที่ตื่นตัวทางการเมืองในรอบที่แล้วแล้วก็เรียนรู้จากการเมืองในรอบ6 ปีนี้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่อะไรเงี้ย จะมาก็เรียกล้างบาปล้างหมด มาล้างบาปแล้วมีจริงนะใน Twitter ผมว่าตลกมากเลย ตอนผมทำระดมทุนให้กับทรายอ่ะเจริญปุระที่เป็นแม่ยกอ่ะแล้วคนก็ระดมมันเขาบอกว่าเขาจะ จ่ายหนักกว่าตอนที่เขาจ่ายให้ลุงกำนันอีก10 เท่า <laughs> คืออะไรเพราะมันจะได้แบบ ชดเชยอ่ะสิ่งที่เขาเคยเป็นผิดพลาดให้คนกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียนรู้ว่าเขาผิดพลาดแล้วก็อยากจะ แต่ว่าอาจจะติดขัดอะไรอยู่แต่อันนี้มันเป็นปัญหานะซึ่งผมอ่านยังไม่เข้าใจนะว่ามันติดผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะติดอะไรคุณควรจะมาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะรู้สึกอายหรืออะไรไม่รู้อ่ะหรือติดขัดอะไรไม่รู้ผมไม่เข้าใจจริงๆทัพนี่ก็สำคัญนะ เมื่อไหร่ได้กลุ่มนี้มานะผมคิดว่า ก็จะได้พวกที่ active ทางการเมืองทั้งหมด เลย มาหมดเลยแล้วหลังจากนั้นมันจะเกิดพวกที่เราเรียกว่า พวกกลางๆอ่ะ จะตาม เขากะว่าอยากจะได้แค่ทหารมาช่วยชั่วคราวแล้วก็มาจัดการแล้วหลังจากนั้นก็คืนสภาพ ให้กลไกประชาธิปไตยมันเดินต่อได้เขาเอาให้ผมอ่านนะเขาคงประมาณแค่นี้แต่เขาไม่คิดว่ามันจะลงลากลงปักหลักลงลากแบบ ไม่ไปไหนเปลี่ยนปรับกติกาเพื่อหนุนเสริมให้ตัวเองอยู่กันยาวๆปรับสังคมกลับไปสู่สังคม แบบเก่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้มัน ไม่ไหวแล้ว แค่เขาแค่ต้องการขึ้นมาได้ทหารมาเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็จะกลับล้าง พรรคการเมืองฝ่ายตรงฝ่ายการเมืองฝ่ายตรงข้ามออกไปแล้วก็ ให้การเมืองมันมีพื้นที่โล่งพอแล้วก็ให้มันก็ค่อยพัฒนาไปข้างหน้าอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นมันไม่รู้จะหาวิธีการล้มรัฐบาลฝ่ายตรงข้ามยังไง ก็เลยหน้ามืดอ่ะใช้ วิชามารไปฝึกวิชามารนะถ้าเป็นหนังจีนกันภายในบอกว่าคุณไปฝึกวิชามารนะถ้าไฟแตกอ่ะ ตอนนี้คุณจะยาวเลย พอคุณไปปลุกผีออกมาได้แต่ก็ยาวเลยเอามันกลับ ตะเกียงไม่ได้นะยักษ์เอามันกลับตะเกียงไม่ได้นะไม่ทำยังไงมันก็เตลิดตอนเนี้ย ประยุทธ์เองก็กลับเองไม่ได้นะ คุณลองดูดิประยุทธ์นี่มันก็เขาเรียกอะไร เบื่อเบื่ออยากอยากนะ กลับก็กลับเองไม่ได้ไม่ได้อ่ะ ผู้มีอำนาจเป็นแบบนี้กลับเองไม่ได้ ไม่ทำไง ต้องไล่ การอยู่ยาวของรัฐบาลมีต้นทุน <laughs> ต้องจ่าย อย่าคิดว่าการได้อยู่ต่อเป็นข้อดีนะ มันเหมือนกับการที่คุณขวาง เอา barrier ไปขวางน้ำให้สูงขึ้น แล้วเวลาสุดท้ายคุณคุมไม่อยู่ ถ้าคุณคุมอยู่ระดับพลังของน้ำก็จะไม่ไหลเข้ามาใช่ไหม แต่ว่าถ้าพลังนั้นเนี่ยมันมีขนาดเกิน barrier แล้วยิ่งคุณตั้งสูงไว้เท่าไหร่อ่ะเวลา barrier คุณแตกอ่ะ เนี่ยเวลา barrier คุณแตก นั่นเป็นราคาที่คุณต้องจ่ายนะ ถ้าคุณปล่อยน้ำมาเรื่อยๆก็อีกเรื่องนึงนะแต่ว่าถ้ามันมาแบบคุณตั้งสูงเวลาพลังของน้ำมันเข้ามาทีเดียวเนี่ยมันคุณสังคมมันจะ ความรุนแรงของมันมันจะสูงมาก อะไรเงี้ยที่เขาชอบขู่กันเรื่อยๆว่าจะไม่มีแผ่นดินอยู่อะไรเงี้ยพูดตรงๆตอนนี้ผมคิดประยุทธ์ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะ ผมไม่ได้มองเรื่องประยุทธ์ว่ามันเป็นตัวละครที่มีความสำคัญอะไรแล้วนะอันนี้พูดตรงๆนะผมเชื่อว่าประยุทธ์ไปแน่นอน <laughs> ไปสภาพไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าไปนี่ไปแน่นอนนะครับ เรื่องใหญ่กว่านั้นคือเรื่องของตัวระบบ ก็จะมีการแก้ไขกติกาไอ้ตรงนั้นต่างหากนะ และมันก็เหมือนเป็นการเล่นไปตามเกมนะครับประยุทธ์ก็จำเป็นจะต้องเล่นตามเกม จะถอยแบบง่ายๆก็ไม่ได้อะนะ ทั้งที่รู้ว่าแผนอาจจะต้องอยู่ทานไม่อยู่แต่ว่าการถอยก็จะต้องมีถอยแบบมีจังหวะยิ่งทหารนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะทหารเนี่ย เวลาเขาทำการรบเนี่ยเขาจะแผนการรบเขาเนี่ยเขาจะประกอบด้วยแผนรบ กับแผนถอย แผนถอยสำคัญนะ เราไม่ค่อยพูดเรื่องแผนถอยทหารนะคิดเรื่องนี้ เป็นเอาเป็นไปตายมันเป็นกฎเกณฑ์ของการคิด เรื่องยุทธศาสตร์การสู้รบเลย ดังนั้นเวลามันอยู่ในสนามสู้รบทางการเมืองก็เหมือนกันผมคิดว่า เขาจะไม่ถอยแบบเสียขบวน เขาต้องยันเพื่อประเมินขอยันเพื่อประเมินกำลังก่อน ว่าสิ่งนี้เป็นกำลังมีกำลังที่แท้จริงหรือไม่ในด้านความมั่นคงเนี่ยเขาจะต้องไม่สร้างเงื่อนไขเพื่อให้ มวลชนน่ะที่ไม่เห็นด้วยเรื่องนี้ไปร่วมกันได้ เขาจะต้องไม่ให้กลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมารวมกันให้มันแยกกัน เพราะว่าพวกนี้หากรวมกันได้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีพลัง เขาต้องพยายามตัดขาดตัดเงื่อนไขตัดปัจจัย แบ่งแยกพวกนี้ออกจากกันก่อน ไม่ให้เชื่อมกันนักการเมืองกับกลุ่มเคลื่อนไหวข้างหน้าห้ามเชื่อมกันถ้ามันเชื่อมกันได้เรื่องใหญ่มากเลย ไม่ไหวไม่มีใครเล่นเกมผมว่านักศึกษาจะไม่เล่นเกมแบบปีกว่าไม่มีทาง ทันทีเลยจริงๆมันสามารถแก้ได้ทันทีเลยไม่มีปีกว่าผมคิดว่ามันจะเกิด solution นี้แล้ว มี solution ที่ว่าด้วยว่าจะแก้ไขแบบโดยเร็วกับแก้ไขโดยใช้เวลายาว ผมคิดว่าม็อบจะไม่ยอมแก้ไข โดยใช้เวลายาว จะต้องการการแก้ไขที่เร็วเพื่อที่ทำให้สิ่งนั้นมันปรากฏให้ชัดไม่เอาการใช้แก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเงื่อนไขการต่อรองหรือหลอกล่อ ให้ขบวนมันเสียไป ก็แก้ไอ้สวก่อนนะยกเลิกสวไปเลยตอนยึดอำนาจคุณยังทำได้เลยลง3 บีบให้สวเนี่ยพุ่งตรงนะ บีบให้สวต้องยกเลิกสว บีบสวยกเลิกสว และพลังทั้งหมดมันจะวิ่งไปที่สวเดี๋ยวคุณสักพักคุณลองดูนะเดี๋ยวใจเย็นนะ เดี๋ยวมันจะเริ่มประเด็นจะเคลื่อนย้าย ไปที่สวแล้ว เพราะสวนี่เป็นหมากที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกวางไว้ ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดมันจะไปที่สวมันจะเปิดชื่อทีละคนเลยสวนี่มันใช้งบไปเท่าไหร่ทำงานอะไรมีคุณูปการอะไรบ้างอะไรเงี้ยเป็นอุปสรรคเป็นมีความพวกนี้มีที่มามีสายสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจอะไรยังไงมันจะออกคลี่มาหมดเลยแล้วมันจะไม่มีความชอบธรรมเลย ฉะนั้นคุณจะออกไปได้ยังสวทำงานไม่ได้เลยผมบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวสักพักสวจะทำงานไม่ได้เลยคุณแก้ได้ในสภาได้หมดเลย เขาใช้กลไกในสภาแก้หมดเลย แต่ถ้าคุณไม่ทำแม่งกดดันอยู่นั่นนะ ผมกดดันจริงผมนึกภาพออกเลยว่าการเมืองที่มันจะ เหนื่อย เป็นการเมืองที่เหนื่อยดุเดือดเลือดพล่านเผชิญหน้ากันกดดันกันสุดฤทธิ์เลย ก็มีอยู่สองทางทางนึงก็คือถอย ในระบบ อีกอันนึงก็คือถอยออกไปแล้วไปลุกกลับใหม่ๆในเกมหรือถ้าเกิดมีการยึดอำนาจอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้นั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเกมยึดอำนาจนี่เสี่ยงมากนะ มันทำให้เกมนี้มันเตลิด เป็นเดิมพันสมมุติว่าถ้าคุณยุบสภา คุณแก้รัฐธรรมนูญคุณยุบสภาก็หมายถึงว่า รัฐบาลประยุทธ์ไป กติกากลับไปอยู่ที่ตรงกลาง นะอะไรที่มากกว่านั้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลายาวนานมากเลย แต่ว่าถ้าเกิดการยึดอำนาจอ่ะพยายามจะกดความเป็นเหตุเป็นผลจะไม่มีแล้ว แต่นี้มัน ข้อเรียกร้องอาจจะ การเผชิญหน้ากันใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าคุณยึดอำนาจเสร็จแล้วก็เด็กมันออกมาประท้วงอะไรเงี้ย มาออกมาบนถนนนะ ผมถามว่าทหารจะทำอะไรกับเด็กครับ ลากเด็กเหรอ ตีเด็กเหรอ จับเด็กแม่งไปเข้าคุกอย่างเงี้ยเหรอ สมมติมันออกมาคุณทำอะไรก็ได้ผมถามหน่อย คุณจะทำอะไรเด็กผลักเด็กล้มก็เรื่องใหญ่แล้ว ที่ทำไงคุณต้องทำได้อย่างคือทำให้เด็กกลัวไม่ออกมาถ้าเด็กมันไม่กลัวล่ะมันออกอ่ะ จะทำยังไง แต่ถ้าคุณยึดอำนาจอ่ะ หน้าตักที่มาวาง มาเล่นอ่ะมันจะไม่ใช่หน้าตักรัฐบาลนะ มันจะเตลิดเลยอ่ะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเขามีกำลังเขามีความชอบธรรมเนาะ คุณยังไม่มีมวลชนสนับสนุนฝ่ายรัฐบาลเลยปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ขึ้นนะดูดิแต่ถ้าคิดว่าปืนเอาอยู่คุมอยู่ก็ มัน คือการยึดอำนาจหลังๆเนี่ยมันต้องอาศัยความชอบธรรมนะ สูงพอสมควรนะถึงจะทำสิ่งนั้นได้ มัน ถ้าคุณสูญเสียความชอบธรรมคุณใช้กำลังอะไรเงี้ย มันจะไหวเหรืออะไรเงี้ยไม่ก็เสียหมากแบบ ยอมทิ้ง ประยุทธ์อ่ะพูดตรงนะ คุณก็ยอมทิ้งประยุทธ์ คุณบ้าๆประยุทธ์บอกว่า ยุบสภา ประยุทธ์ยุบสภาอ่ะเกมเปลี่ยนนะ <laughs> แม่งตอนนี้พวกกลุ่มการเมืองทั้งหลายแม่งต้องวิ่งมุ่นกลับ ไปสู่โหมดการเลือกตั้งเลยพรรคการเมือง ไอ้ผู้ที่กำลังนั่นเสร็จก็ต้องกลับไปว่าด้วยเรื่อง เฮ้ยเตรียมการเลือกตั้งนะอะไรเงี้ยมันมามุกนี้เลยอ่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าใจนั่นนะมันก็มีความ มันทำให้เกมมันตาลปัตรอ่ะ มันใช่ประยุทธ์หรือเปล่า <laughs> เวลาเราคุยเรื่องประยุทธ์มันใช่ประยุทธ์หรือเปล่า อ๋อนี่เกินปฏิรูปผมเลย <laughs> เกินผม เมื่อก่อนนี่ผมยังแค่คิดว่ามันกลุ่มที่อยู่ในชนชั้นนำพวกกลุ่มการเมืองทั้งหลายเนี่ย ถ้ากลุ่มพวกนี้มันมีสำนึกคิดว่ามันจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ย มันง่ายกว่า เพราะว่าผมเนี่ยผ่านการที่มันเคลื่อนจากข้างล่างมาเยอะแล้วมันไม่เคยประสบความสำเร็จนะ สุดท้ายมันก็ได้แค่ส่งชงเรื่องไปให้ฝ่ายพรรคการเมืองเป็นตัวขับเคลื่อนต่อแต่ว่าพอพรรคการเมืองไปมีอำนาจปุ๊บเขาจะมีความจำกัด สมาธิเขาเกี่ยวกับการปฏิรูปอะไรก็จะลดน้อยลงอะไรเงี้ย แต่ว่ารอบนี้มันเป็นรูปธรรมมากเลยที่เด็กๆคุณจะสังเกตว่าประเด็นในเชิงประเด็นน่ะเด็ก เขานำเสนอรูปธรรมมาก ผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่การแตะเพียงเล็กๆน้อยๆมันแสดงถึงไอ้สิ่งที่ผมเรียกว่าเทคโนโลยีการผลิตอะ วิธี การผลิตของเขาเปลี่ยนอะมันจะเป็นการ disrupt และเปลี่ยน มากกว่า ไอ้การปรับเปลี่ยนแค่จุดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ผมคิดว่ารอบนี้มัน มาเป็นแบบ มันเป็นการเปลี่ยนยุคเลยอะมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยน การปรับปรุงการขยับ ผมเชื่อมันจะเกิดการเมืองแบบมีส่วนร่วมการรับฟังสูงไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่หลังจากนี้เวลาจะเสนออะไรอะไรเงี้ยมันจะต้องออกแบบให้สอดคล้องกับความต้องการหรือความเป็นไปทางสังคมมากขึ้น เพราะสังคมจะเข้าใจไม่ได้ว่าทำไมทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้เลย มันมีคำถามเต็มไปหมดเลยทำไมต้องสร้างสิ่งนี้ทำไมไปทำสิ่งนี้เอาเงินไปใช้ตรงนี้อะไรที่ผมประทับใจมากคือว่า ต่อให้รอบนี้ไม่สำเร็จนะ เด็กพวกนี้จะโต ไปอยู่ในเขาจะอยู่ในสถาบันศึกษาอีกหลายปี เด็กมัธยมก็จะขึ้นไป เรียนมหาวิทยาลัย ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นไปได้ว่าเจนนี้ก็ยังต่อเกิดกระแสต่อเนื่องเด็กประถมก็จะขึ้นมาเป็นแบบเหมือนเด็กมัธยมในเวลานี้ งั้นการเคลื่อนรอบนี้เป็นการเคลื่อนยาว10 ปีเจนนี้10 ปี แน่นอน แน่นอนเลยผมเห็น10 ปี นั้นมันปิดประตูแพ้ในเวลาสั้นๆนะถึงแม้โอเคยังไม่ไปสู่ความสำเร็จนะแต่ว่า คลื่นลูกนี้ยาวมากเลย ยาวเหยียดเลย ไม่จบสิ้น เดี๋ยวก็จะกลับมาใหม่ เหมือนไอ้ก่อนโควิดใช่ไหมไอ้วิ่งไล่ลุงอะไรเงี้ยพอโควิดมาเสร็จแล้วก็พอจังหวะมันได้เสร็จก็ กลับมาอีกรอบไม่จบมันไม่บรรลุมันก็จะกลับมาท้าทายเสมอ มาพร้อมกับวิธีการใหม่ๆมาอีก เหนื่อยอ่ะ ถ้าคุณจะต้านไอ้พวกนี้นะ